อ๋อคือจะเลือกอะไรเหรอตาเตะกอยนี่คือแบบว่าที่เขามองว่าอนาคตมันจะสวยขึ้นสวยขึ้นแบบสวยขึ้นมากๆด้วยนะปลาประกวดเอาง่ายๆเลยสวยวันนี้สวยที่สุดนะวันที่เอาไปประกวดเอาเพราะคนตัดสินไม่ได้มีคนเดียว เฮ้ยโต้เขาทำอะไรกัน
ไม่รู้อะแต่เรานั่งถ่ายคลิปในร่มอยู่
ปลาเข้าอีกแล้วเหรอเอาปลาเข้าอีกแล้วเหรอเนี่ยเลือกกลับไปบ้านยังไม่ทันไรเอาอีกแล้วเหรอ <laughs> คือเขาบอกแล้วพี่เป็นลูกค้าที่พี่สับสนด้วยก็สับสนก็มาบ่อยๆครับ
หัวข้อนี้แบบ หูมันของตายเหมือนกันนะ
อะไรนะ
มันของตายเหมือนกันนะ
ของตายหมายว่า
ตาเตะกอยกับปลาประกวดมันของตายไงยังไงก็สวย
อ๋อคือจะเลือกอะไรเหรอ
เอาต่างยังไงก่อนปลาประกวดสำหรับพี่นัทคืออะไร
ปลาประกวดเอาง่ายๆเลยสวยวันนี้สวยที่สุดนะวันที่เอาไปประกวดเอาพี่มักจะพูดบ่อยๆว่าเราเลือกปลาที่ชอบใช่ไหม
ใช่
แต่มิติของปลาประกวดคิดต่างนะครับจริงๆก็ไม่ต่างหรอกคนทั่วไปเขาคิดกันแบบนี้ก็คือว่าอันนี้คือสวยตามตำรา
<laughs> อื
สวยตามตำราเขาก็จะมีวิธีดู
ม
นู่นนี่นั่นอย่างเช่นสมมติไปประกวดสมมติพวกปลาวาไรตี้มันเห็นง่ายดีสมมติอย่างพวกแบบพวกกินลินอย่างเงี้ยก็ต้องดูกินลินเป็นหลักก่อนปลาเงาอย่างเช่น สมมติในพวก ฮิคาริมูจิโมโนสีเดียวเงาอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องดูว่าเฮ้ยโอเคมันจะต้องเงาก่อนนะอะไรประมาณนี้มันก็จะมีเขาเรียกอะไรข้อเด่น ของแต่ละสายพันธุ์ของเขานึกออกไหมซึ่งอันนี้โอเคในหนังสือมีเยอะแยะแล้วก็ในพวกไอ้สวยตามตำราเนี่ยหาดูได้เยอะแยะว่าดูยังไงอย่างพวกไอ้โคกุโชว่าซันเก้อะไรเงี้ยเวลาดูสีแดงคิวะต้องคม
เราพูดกันทุกคลิปไหม
เราพูดกันทุกคลิปก็ไม่เป็นไรคือเอาง่ายๆปลาประกวดคือปลาสวยตามตำราครับและสวยนะวันประกวดสวยที่สุดนะวันประกวด
เออ อืม อีกอย่างหนึ่งสำหรับผมผมคิดว่าปลาประกวดอ่ะคือปลาที่ไม่ใช่ว่ามองว่าคุณสวยคนเดียว แต่ทุกคนต้องสวยเท่ากันหมด
ถูก ถูกอันนี้สำคัญมากเพราะคนตัดสินไม่ได้มีคนเดียว
เออ อันนี้เรื่องใหญ่
คื อเขาก็พยายามแบบเขาเรียกว่าพูดตรงเหมือนใช้คำว่าสวยมหาชนแล้วกันแต่มหาชนอันนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับมีตัวแทนมาแล้วเช่นเขาก็จะมีการตั้งกรรมการขึ้นมาในการประกวดแต่ละงานนึกออกว่าเช่นกรรมการก็อาจจะมี
ใช่
เอาเจ้าของฟาร์มมาเอาอาจจะคนกลางอาจจะเป็นฟาร์มจากต่างประเทศผู้ผลิตอะไรเงี้ย
อืม
เอามาผู้นำเข้าอะไรเงี้ยก็เอาเข้ามาอาจจะเอาเชิญกรรมการจากญี่ปุ่นมาอะไรประมาณนี้ก็เอามารวมด้วยแล้วก็ อันนี้ขั้นตอนเราไม่พูดถึงเนาะมันก็จะมีไอ้พวกวิธียกมืออะไรอะไรก็ว่ากัน
สวยตอนนี้สวยปัจจุบันแล้วก็ไม่ได้สวยแค่คุณคนเดียว แล้วก็อะไรอีกอย่างนะ อ๋อตามตำรา
ไม่สวยแค่คุณคนเดียว สวยตามตำรา
มันตามตำราแล้วตาแต่กอยคืออะไรเห็นมันก็ราคาโหดๆพอกัน
คือตาอันนี้ตาเด็กกอยแบบญี่ปุ่นนะไม่ใช่แบบไทยๆนะ คือแบบญี่ปุ่นตาเด็กกอยจริงๆอ่ะเขาใช้คำว่าปลาอนาคต
อ่า
มันจะมีตาเตชิตากับตาเตกอยตาเตกอยนี่คือแบบว่าที่เขามองว่าอนาคตมันจะสวยขึ้นสวยขึ้นแบบสวยขึ้นมากๆด้วยนะญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกเงี้ยญี่ปุ่นเนี่ยเลือกเก็บปลาอย่างเงี้ยอย่างบางทีอย่างที่เรารู้กันนะว่าคือบินมาอีกแล้ว วันนี้บินบ่อยมาก
มันมาส่งปลาแล้ว ก็ตะกี้ไงเนี่ยดูข้างๆเนี่ยพี่นัทดูข้างเนี่ย
นั่นไงมีของจริง ส่งกันเห็นมากันกี่ตัวเนี่ยบ่อจะมีเก็บไหมเนี่ย ช่วยมาซื้อไปหน่อยครับโอ้โห ขายกันตรงไปตรงมาครับไม่มีอ้อมเราก็รู้อยู่นะว่าปกติปลาเนี่ยพอพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกลูกมาเนี่ยมันผมจะเรียกพีระมิด พี่เรียกพีระมิดตลอดก็คือว่า คัดไม่สวยทิ้งคัดไม่สวยทิ้งคือพูดง่ายๆว่ามันจะเหลือไอ้ตัวสวยที่สุดอะคือยอดพีระมิดเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่เขาจะเป็นยอดพีระมิดอะคือปลาที่เขาคิดจะเก็บไว้อย่างถ้าเอาพูดกันง่ายๆคือปลาอายุ1 ขวบปีนี้มันจะมีปลากลุ่มหนึ่งที่เขาคิดจะไม่ขาย คือพูดง่ายๆว่าเขาก็เอาไปลงบ่อดินเพื่อเอามาทำเป็นดีไซน์เพราะเขามั่นใจว่าถ้าขึ้นมาโตเป็นปลา2
อ่า
ปีอ่ะมันจะขายได้แพงกว่า
อุ้ย
คือคิดว่าน่าจะสวยขึ้นกว่าเดิมอะไรอ่ะอุ้ยใหญ่มากเลยอ่ะ ชากอยจ้า
ใครเอาปลาตะโกกมาลงครับเนี่ยปลายี่สก
ชา กอยจ้า ใหญ่มากเลยอ่ะ
ใหญ่มาก
อ่ะกลับมาต่อเดี๋ยวก่อนก็เมื่อกี้คือบอกว่าปลาตาเตะกอยคือเขาต้องมองว่ามันเป็นปลาอนาคตแล้วส่วนใหญ่เนี่ยวันนี้มันยังไม่ค่อยเห็นอะไรมาก นึกออกว่าวันนี้มันยังไม่ค่อยเห็นมากมันอาจจะมีจุดเด่นที่เขามองข้ามไม่ได้เช่นสมมุตินะซูมิหรือสีดำเนี่ยเข้าไปอยู่ใต้ผิวที่แบบลึกมากๆแล้วแบบถ้าเกิดขึ้นมาปุ๊บเราเห็นจินตนาการในการขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะต้องดูดีกว่าเดิมและอีกอย่างมันอย่างเงี้ย คนญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของจริตแต่ละคนคนที่ชอบความสวย perfect อ่ะเขาจะชอบปลาวันนี้โตนึกออกปะคือโอ้โหนี่ก็ใหญ่ว่ะ
มันใหญ่ทุกตัว
เฮ้ยนี่มันโดนขัดด้วยปลาใหญ่
เราไม่หันไปมองไม่ได้เลยอ่ะ
ปลาใหญ่ขนาดนี้เลยนะอ่ะก็คือว่าเมื่อกี้บอกว่า คนที่เล่นปลาคนเล่นปลาประกวดเขาชอบที่สวยวันนี้ใช่ป่ะแต่
ใช่ครับ
ไออย่างตัวพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่พี่เล่นโตไซเว้ยแล้วพี่ชอบดูพัฒนาการแต่ต้องบอกนะอย่างสไตล์พี่มันอาจจะพุ่งขึ้นหรือพุ่งลงก็ได้นะ คราวนี้คือถ้าเกิดแต่เราอ่ะมีความสุขที่เห็นปลามันเปลี่ยนแปลงทุกวันเข้าใจป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่คราวนี้อย่างคนที่เขามองตาเด็กกอยกันเนี่ยถามว่าอะไรที่มันเป็นปัจจัยเขารอได้ ก็เรื่องนี้แหละเขามั่นใจว่าถ้าเขาซื้อตาเด็กกอยมาเนี่ยมั่นใจว่ามันจะสวยขึ้นทุกวันซึ่งถามว่าตาเด็กกอยตัวนั้นเนี่ย
อืม
อาจจะเป็นปลาประกวดหรือไม่เป็นก็ได้โตนึกออกป่ะอย่างปลาบางตัวอาจจะบอกว่า
อ่า อ่า
โครงสร้างมัน ต้องยักษ์แน่ๆแต่ โอเค pattern มันอาจจะไม่ได้
เพื่อนไม่ได้สวย
pattern อาจจะตอนเดียวอย่างเงี้ยคือแบบว่าแต่โอเคไม่รู้อ่ะฉันรู้ว่าหุ่นตัวนี้ต้องยักษ์มากแน่ฉันยอมเก็บเอาไว้นานๆอะไรประมาณนี้
ใช่
ไม่แน่อีกเหมือนกัน
ไม่หรอก เอาไม่แน่ด้วย
ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าจะบอกว่าเผื่อเพาะไม่ได้เพราะส่วนใหญ่เวลาเขาเลือกแม่ปลาแต่ส่วนใหญ่แม่ปลามันก็ผ่านการเป็นตาไตกอยมาแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่
มันก็แม่ปลาอาจจะแบบไซส์ประมาณเขาเรียก5 ปี5 ปีมันอันนี้พี่ไม่รู้จริงๆว่าเขาดูความสมบูรณ์กันที่ไหนแต่ส่วนใหญ่อายุเฉลี่ย ประมาณคือไซส์แม่งต้องไม่ต่ำกว่า80อะขนาดต้องได้ เขาต้องเห็นอะไรดีๆในนั้นเนี่ยแล้วก็ค่อยไปเอาไปเพาะนะครับแต่ตาเตะกอยกับแม่เนี่ยถามว่าไม่ได้อิงกันถึงโดยตรงแต่ว่าพี่ใช้คำว่า
อืม
อย่างพี่ยกตัวอย่างอย่างโมนาโกะเนี่ยโมนาโกะแต่ก่อนก็เคยเป็นปลาเตะกอยมาก่อนโมนาโกะลูกค้าเราซื้อแม่ไปทำพันธุ์ที่มารุชินโมนาโกะนี่คือเป็นแม่ของไดเอนชิ เป็นแม่พันธุ์ของไดนิชิย่อไดนิชิแต่เอาไปเพาะที่มารุชิน
ใช่ครับ อ่า
แล้วก็เลี้ยงโดยมารุชินเราก็เลยเรียกกันว่าพวกนี้คือเป็นลูกโมนาโกะ
แต่โมนาโกะก็ไม่ได้
ก็
เป็นสวย
ไม่จะบอกว่าไม่สวยไม่ใช่นะกลับไปดูคลิปที่ชิเกรุพูด
อ๋อ
พี่ต้องบอกหนึ่งขนาดแม่งโหดร้ายมากไม่งั้นเขาไม่เลือกเป็นแม่เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยโอเคทำไมมันขนาดนี้วะเขาเห็นข้อดีของรู้สึกจะซูมิมันจะดีมากเลย
อ๋อเขาเพิ่งอธิบายใช่ อืม อ๋ออ่า
พี่ คุณภาพซูมิมันดีมากเขาก็ดูแล้วโอเคทั้งหุ่นทั้งอะไรด้วยอ่ะคือถ้าชิคเกรุเขาไม่เห็นอะไรดีๆเขาไม่เลือกมาเป็นแม่เขาบอกไม่งั้น
อืม อื ม
เลือกเป็นแม่ได้ก็ไม่ธรรมดา
อ่ะทีนี้พี่นัท
ประมาณนี้
ปลาประกวดกับตาเตะกอยพี่ลองเปรียบเทียบกันดูดิว่า แตกต่างกันยังไง
ก็เมื่อกี้อย่างที่บอกแล้วไงอันหนึ่งรอเวลาอันหนึ่งไม่ต้องรอเวลาถ้าเครียดเป็นข้อๆเลยนะปลาประกวดคุณเห็นวันนี้ไม่ต้องรอเวลาตาเด็กกอยคุณอาจจะต้องรอเวลาราคาพี่คิดว่าแล้วแต่ชอบแม่งพอกัน
อ๋อ อืม พอกันใช่ไหม
มันอยู่ เพราะว่าเวลาสมมติขึ้นเว็บประมูลเนี่ยเวลาขึ้นเว็บประมูลพี่ยกตัวอย่างของไดนิชิบางทีอ่ะมันเขียนเลยนะเว้ย for Koi show
เดี๋ยว
แล้วมันก็สวยอย่างนั้นจริงๆ
ช่วงนี้เสียงดังนิดนึงนะเพราะว่า
เฮ้ย นี่มันเข้ากันจริงจังเลยเนี่ย
นี่เป็นไงเราเลียวไหมเราเลียวไหม
โอ้เรียวจริงฮะนี่ไง หยิบออกมาดูเลยไหมสักตัวนึงไงไหนดูดิ
อ่ะเดี๋ยวหยิบมาดูหยิบมาดูหยิบมาดู
ไอ้อย่างตัวเนี้ย ถามว่า พี่ดูทรงแล้วอันนี้น่าจะเป็นตาแต่กอยมาในอดีต
โอ้โห
วันนี้ก็ยังจะต้องลุ้นเนี่ยคือน่าจะเป็นปลาที่ ตอนนี้สีดำก็เริ่มมาแล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ยังเนี่ยเห็นไหมดำก็ยังมาไม่หมดโอ้โหตัวนี้คุณภาพ
แต่นิเวอร์นะ
สุดอะพี่เดาว่านี้น่าจะปลาลูกค้าน่าจะซื้อแล้วแล้วก็แบบว่าเนี่ยเพราะดูคุณภาพขนาดนี้เลี้ยงไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆเดาต่อด้วยว่าตัวนี้อาจจะไดนิชิ
อันนะ
เดาต่อด้วย pattern ด้วยโครงนะครับ
อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวนี้อะไร
ให้เป็น
อ๋ออันนี้สี เดียวครับอันนี้สีเดียว
sneak peek sneak peek
อันนี้สีเดียวนี่เป็นคาราชินะฮะอันนี้เป็นคาราชิ นะครับ
เออนี่ก็สวย
ปลาเพิ่งปลดกังนะครับโอ้โหอันนี้เล่นกันเรียวๆแบบนี้เลยนั่นแหละก็ผ่านการตรวจโรคเรียบร้อยแล้วก็เอาเข้ามาขายได้แล้ว
แล้วพี่เคยซื้อปลาประกวด พี่เคยซื้อไหม
หมายว่าซื้อเพื่อประกวดใช่ไหมมีเราเคยลงอันพี่หนุ่มเคยจิ้มมาไปก็บางทีไปเลือกด้วยตัวเองไม่ได้แค่
ใช่
breeder เขาเลยคอมเมนต์มา
อ๋อ
ว่าตัวนี้เราก็เอาไปลงงานมันก็เคยมีได้รางวัลมาเหมือนกันอันนี้ในไทยนะ
อ่า
ในไทยบางทีเราปลานำเข้ามาเราอาจจะเลือกเอง condition เอง condition เองก็อาจจะเกมมันจะมีเรื่องไซส์เรื่องอะไรเข้ามาด้วยอันนี้เขาก็จะมีกติกาเมื่อกี้พี่ลืมบอกไปปลาประกวดมันจะมีเรื่องสวยปัจจุบันสวยมหาชนใช่ไหมแล้วก็
อืม
มันจะมีเรื่องไซส์ด้วยเพราะปลามันโตได้เรื่อยๆเพราะนั้นเขาต้องล็อกไซส์
อย่างปลาประกวดเนี่ยสำหรับผมถ้ามันสวยปัจจุบันอ่ะอนาคตมันจะพังปะวะ
ไม่แน่
เออ
พี่ใช้คำว่าไม่แน่มันเหมือนคนแบบขึ้นไปถึงจุดยอดสุดแล้วอ่ะหรือไม่แน่มันก็อาจจะรักษาไปอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆลง
เออใช่
ถ้าเราหาอะไรที่มันสวยงามได้ตลอดคือซึ่งคนอยากได้แบบนั้นก็คนอยากได้แบบนั้นอยากที่แบบว่าสวยงามตลอดชาติตลอดอะไรแต่ว่า ในความเป็นจริงมันไม่เป็นแบบนั้นเนี่ยปลาเนี่ยอย่างที่บอกย้ำแล้วย้ำอีกว่าบางทีเราไปดูในฟาร์มเราคิดว่าเราเลือกหมดแล้วแต่พอ มาดูอีกเดือนหน้าอีก2 เดือนเฮ้ยตัวนี้มาจากไหนวะ ฉันก็ว่าฉันเห็นปลาฟาร์มนี้หมดแล้วนะเว้ยมันมาจากไหนอีกวะเราเองเราไม่ใช่ผู้เพาะนะครับเราเป็นผู้นำเข้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้เอาไปซ่อนไว้ที่ไหนนะครับแล้วส่วนใหญ่
อืม เออ เออ อ๋อ ใช่ เราไม่ได้ไปซ่อนเลย
Easy Koi Center เนี่ยคือเป็นอะไรที่เป็นเครื่องหมายการค้าเราเลยว่าไม่มีกั๊ก
ใช่ easy easy
ไม่มีกั๊กอย่าเรียกตาเตกอยเลยว่ะพี่เขาเคยเอาอีซ่ามาตัวพี่เรียกอนาคตใหม่ แม่งคือ <laughs> ไม่ใช่พรรคก้าวไกลนะคือบอกว่าดำแม่งไม่มีเลยเว้ยนี่ไม่ต้องอะไรเมื่อกี้พี่เลือกไปพี่ก็เลือกแบบนั้นแต่เชื่อไหมว่าอีซ่าตัวนั้นพี่รอ5 ปีคือแต่ตัวนั้นเคยมีคนพูดกับพี่มาว่า ดูแม่พันธุ์มันด้วยแต่คราวนี้เอาตรงนะเราเลือกจากฟาร์มที่เขาเอามา mix กันแล้วอ่ะคือใครจะไปรู้พ่อรู้แม่วะคือมันไม่รู้เว้ยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าปุ๊บ5
เออ
ปีจริงๆแต่ก็มา เชื่อมาว่ามาแล้วดำปีเลยคือ5 ปีเพิ่งจะมาเว้ยแล้วมาแบบตึดๆอย่างนี้เลยแล้วสีดำเนี่ยมันมาตามอายุไง
อ่า
อย่างเงี้ยเป็นไปได้ปลาบางตัวอย่างเช่นเราจะพูดกันบ่อยอย่างไดนิชิถ้าเป็นไดนิชินิกาตะปลามาเนี่ยถ้าเบนี้ของเขาจะเป็นสีส้มถ้าเป็นโตไซอะ
อ่ะใช่ใช่เป็น
เนอะส้มเขาบอกเฮ้ยไม่เห็นแดงเลยวะ
อันนี้ที่เป็นส้ม
คือบอกว่าคือส้มอ่ะพี่เลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวก็รู้คือบอกว่าพอเลี้ยงไปเรื่อยๆเฉดมันจะเริ่มปรับขึ้นประมาณอย่างนี้นะนี่เดี๋ยวพี่แต่ก่อนเราเคยบอกว่าปลาดีมีทุกฟาร์มใช่ไหมอันนี้ปลาดีมีทุกช่วง
ใช่ เออมีตลอดแล้วนะ
คือพี่แม่งค้านทฤษฎีปลาเหลือเลือกอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทำให้ดูแล้วเนี่ยว่าเดี๋ยวจะเอาไปพิสูจน์กันเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ยเราเองอ่ะไม่ต้องอะไรเลยฟาร์มใดๆเอาเข้ามาเนี่ย
อืม พูดตรง
เขาสมมติปีนี้สมมติพี่เอาซากายเข้ามาแล้วหรือเอาไดนิชิเข้ามา พี่จะยากที่จะเอาเข้ามาซ้ำถ้ามันไม่ได้แบบสมมติอาจจะเป็นปลาประมูลหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นในล็อตนั้นน่ะเดี๋ยวสักพักนึงอ่ะมันก็จะมีตัวสวยๆโผล่มาอีกแล้วซึ่งเราเคยเจอตอนสมัยเราเป็นนักเลี้ยงแล้วเราไปซื้อคนอื่นเขา
ๆใช่ แล้วตอนนี้ก็ยังเห็น
บางทีมาดูอีกทีก็แบบเฮ้ยแม่งมาจากไหนวะแบบอย่างเงี้ย มันก็มีแค่สองอย่างอะโต้คือพี่ก็บอกว่ามันแต่หลักๆอะมันเรื่อง timing พี่บอกแค่นี้เลยภาพรวมๆหลักๆเรื่อง timing ก็คือว่าปลาประกวดมือปลาที่มันสวยวันนี้ เลือกไปปุ๊บเนี่ยแล้วก็ มันตาเด็กกอยคือสวยในอนาคต สวยหรือเปล่าก็นั่นแหละในอนาคตก็ต้องลุ้นเอาเพราะนั้นเนี่ยเวลาเลือกเนี่ยมันอยู่ที่ว่าจริตเราชอบแบบไหนแต่เอาจริงปลาสวยวันนี้มันคือของที่มันเห็นแล้ว อนาคตเนี่ยมันก็ต้องดูว่าโอเคคุณจริตคุณชอบแบบไหนทนรอได้ไหมซึ่งคุณอาจจะลุ้นแล้วพังก็ได้นะเว้ยคือบอกว่าโอเคแต่อยากสวยวันนี้ก็สวยวันนี้ก็ต้องลุ้นอีกเหมือนกันว่า มันจะรักษาความสวยได้อีกยาวนานหรือเปล่าเหมือนเดิมครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาเป็นว่าอยากกดอะไรก็กด
อยากกดอะไรก็กด
แต่มากกว่าอยากให้กดคืออยากให้ย้อนกลับไปดูเพราะมันคือความรู้ทั้งนั้น
อยากให้กดอยากให้กดอยู่แล้วแหละแต่ว่าอย่างที่บอกว่าไม่แต่จริงอะดูบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองนะเผื่อไม่แต่จริงก็อยากให้กดนะก็เหลือ TikTok ที่ตอนนี้แบบ TikTok ก็คนเนี่ยเหมือนกันคนชอบเสพของสั้น นะเสพยาวมาดู YouTube นะครับเสพ TikTok เนี่ยเดี๋ยวเราตัดให้แบบเขาเรียกอะไรอะเนื้อไปแล้วนะครับ
สั้นดูสบาย
ดูสบาย
มีซับให้ด้วย
ดูเอาแล้วกันว่าตัวเองชอบแบบไหนเนาะก็เลือกเอาเลือกที่ชอบเลือกที่ชอบเลือกที่ใช่นะแล้วคุณจะเลี้ยงไปมีความสุขงั้นก็สำหรับ EP นี้ก็ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ